สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ Royal Enfield Himalayan 400 นะครับ ปี 2018 สีดำนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง 6,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้ มีชุดสปอตไลท์ด้วยนะครับ สีดำสวยเลย มีปิ๊บหลังหนึ่งใบนะครับ พร้อมเดินทางนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2018 นะฮะ ดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เซลล์ตั้มนะครับ ที่ 063-565-3545 ครับ